ฉากที่เราเห็นว่าวอนวีโฮและโยฮันเจอกันเป็นครั้งแรกก็ชวนดื่มโกงกันยาวๆสักขนาดนั้นน่ะนั่นน่ะก็คงจะเป็นความในใจของคุณชาอึนอูละมั้งเพราะว่าตัวจริงของเขาเป็นสุดยอดนักดื่มตัวจริงของแท้ 4. ชาอึนอูยอดนักดื่ม ไม่ว่าจะกับใครที่ไหนเมื่อไรถ้าเป็นเรื่องดื่มคุณชาอึนอูสู้ตายเขาเป็นคนที่ดื่มเก่งดื่มไม่มีพักดูสิครับทุกคนที่สำคัญนั้นเขายังเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์โซจูที่ขายดีสุดๆในปี 2022 ด้วยถึงขั้นขวดที่มีหน้าเขาแปะอยู่นั้นแฟนคลับก็คือเหมาเก็บกลับบ้านหมดเกลี้ยงเลยขาดตลาดมีแต่คนเรียกร้องจนตอนนี้กลายเป็นของ rare item ไปแล้วส่งเสริมภาพลักษณ์ให้เขานั้นกลายเป็นหนุ่มที่มีแต่ความสดใสน่ารัก friendly และเข้าได้กับทุกเพศและทุกวัย นั่นแน่ทุกคนเนี่ยอยากจะรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่ามันจะมีเรื่องจริงเรื่องไหนบ้างของคุณชาอึนอู
แต่ว่าทุกคนครับนี่เป็นเพียงแค่ไฮไลท์บางส่วนเท่านั้นนะทุกคนสามารถไปรับชมรายการสะกิดแขนแฟนดอมได้แบบเต็มๆได้ที่ช่อง YouTube Prime Video Thailand ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์กดเข้าไปดูกันได้เลยครับ